ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศี สนับสนุนโดย ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีเสาร์นี้นะคะ เรื่องของดวงตาเลย ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เรายังอยู่กับอาจารย์จิ๋วสุวิมลพันธ์วิชาติกุล อาจารย์ขาสวัสดีนะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ดวงตาอายุเท่าไหร่ถึงจะเป็นดวงตา และดวงตาแบบไหน ถึงจะโอ้โหสบายและรวยจ๊ะ
ในเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะ จุดเดินที่รูปในตานะคะ ตั้งแต่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ เดินที่รูปในตา หก ปีเต็มๆค่ะ ตามหลักของการดูโหงวเฮ้งเนี่ย ตาขาวเหมือนพระจันทร์ ตาดำเหมือนพระอาทิตย์ การดูโหงวเฮ้งเนี่ย คนเราถ้าตาเล็กๆ ตาเรียวๆนะคะ เหมือนตาคนจีนเนี่ย
อ่า
ถือเป็นรูปในตาที่ดี
ค่ะ
นะคะ รูปในตาที่ดีๆแบบไหนก็คือหนึ่งคนที่ตาเล็กเนี่ยมักจะเป็นคนที่รักครอบครัว
อืม
นะคะ สองก็คือเป็นคนที่ทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ
ค่ะ
หรือพูดง่ายก็คือเป็นคนละเอียด
ค่ะ
เก่งตัวเลข เก่งเรื่องบัญชีด้วยเช่นเดียวกัน คนที่ตาโตเนี่ยเขาชอบงานสังคม ชอบออกนอกบ้าน ชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ย หาหาความสำราญ
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าคนไหนตาโตโปนในเรื่องของชีวิตคู่ค่ะ อันดับหนึ่งมักจะมีปัญหาความรัก อันดับที่สองก็คือบางครั้งชอบเล่นการพนัน แต่ถ้ามาอยู่กับชีวิตครอบครัวเนี่ยค่ะนะคะ ชีวิตคู่เขาจะไม่สมหวัง เขาจะมีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับความไม่ขัดแย้งกัน เป็นคนที่เหมือนกับไม่อยู่ในร่องในรอยด้วยค่ะ คนที่ตาโตโปน
ตาต้องเป็นสียังไงนะ
ตาขาวต้องขาวสดใส ตาดำต้องดำเป็นนิลนะคะ ถ้าคุณตาแดงๆ
อืม
หนึ่งระวังเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ การการขับรถขับรานะคะ
ค่ะ
ถ้าตาขาวเนี่ยขุ่นเหลืองๆนั่นคือสุขภาพภายใน
อืม
คุณต้องไปตรวจร่างกายนิดนึง
อืมอืม
นะคะที่สำคัญนะคะ คนไหนถ้าตาดำลอยขึ้น เรียกตาลอยๆนะคะ
อืม
ตาดำลอยขึ้นเนี่ย เขาเรียกมักจะลงข่าวหน้าหนึ่งเสมอ
อืม
ข่าวหน้าหนึ่งเป็นไงคะ อุบัติเหตุ
อ๋อ
ตกอะไรนะคะ ฆ่าตัวตาย กระโดดตึกตาย เขาเรียกว่าเหมือนกับอารมณ์เขาเนี่ย เขาเรียกอะไรนะคะ ขาดความยั้งคิด
จากตาไปสู่จมูกเพราะมันใกล้กันมากจมูกอายุเท่าไหร่ครับ
จมูกนะคะ เดินตั้งแต่อายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี ตามหลักโหงวเฮ้งนะคะ เขาเรียกว่าจ่อซัว ก็คือภูเขาบนใบหน้าของคนเรา ถ้าคนไหนนะคะ ถ้าจมูกสันเนี่ยรีบๆนะคะ ปลายจมูกเล็กๆบางๆเนี่ย อย่าเป็นเถ้าแก่ เป็นลูกจ้างดีกว่า
จมูกแบบไหนเป็นเจ้าของธุรกิจ
จมูกเขาเนี่ยสันนะคะ ตรงกลางเนี่ยต้องกว้าง แล้วปลายจมูกตรงนี้ต้องกว้าง ปีกจมูกต้องหนาใหญ่เนี่ยเป็นเถ้าแก่ได้
อืม
แต่ต้องประกอบกับมีพวงแก้มด้วยนะคะ
ลูกชมพู่ อ่า
เขาเรียกว่าซาซัวจอย ก็คือขุนเขาสามขุนเขาบนใบหน้าของเราเนี่ยสามารถเป็นเถ้าแก่ได้
สัปดาห์หน้าเราจะได้มาพูดคุยกับอาจารย์จิ๋วสุวิมลพันธุ์วิชาติกุลกันต่อเสาร์นี้ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
Happy Life กับคุณรีด